แล้วก็ใส่ อ่ะ
เยอะๆไปเลย <coughs> เยอะๆไปเลย
กินหมดละ
นะ
กินหมดละ
โอ้จะเหลือเลย ออดิบ อร่อยอร่อย มีคนถามว่า ออดิบกับโหราแตกต่างกันยังไง
แตกต่างกัน
ยังไง
มันกินไม่ได้โหรามันก็บอนป่าบอนในนั่นแหละ แต่ต้นมันคล้ายกัน
นั่นแหละเราสังเกตดูไม่เป็นนะ ไปซื้อในตลาดง่ายกว่า <laughs>
โอ้
ไปซื้อในตลาดง่ายกว่า
โหรา
โหรากินแล้วไปยังไง
คันดิ มันกินไม่
ถึงกับตายไหมถึงกับตายไหม
ถ้าคนแพ้แรงมันก็ นั่นแหละ
ตายเลยเหรอ
ออกโทรทัศน์เห็นไหม ที่เออไปซื้อในตลาดไปโดนต้นโหราเนี่ย
จริงเหรอ อ๋อเหรอ
พอไหมเนี่ย
อ้าว เอาอีกเอาอีกเอาให้หมดเลย
เฮ้ย
เราชอบกิน
เฮ้ยแค่นี้ก็พอแล้ว
นี่แหละ เอาเลย แม่อุตส่าห์ตัดมานั่งเยอะ
นั่นแหละถ้ามากเกินมันก็ไม่อร่อยล่ะ
จะมาแกงนิดเดียว จะมาแกงนิดเดียว
นี่มันก็เยอะนะเนี่ย
เสีย เสียเครื่องแกงเสียเคยเสียเนื้อปลา เสียเครื่องใน
เอออันนี้ก็เยอะนะพอก่อนเถอะ
ไม่เอาไม่เอาเอาให้หมดนะ
ไม่ใช่เอาไปเททิ้งนะ
โอ้ยไม่เคยเหลือออดิบเนี่ย แกงส้มออดิบเนี่ยไม่เคยเหลือ
เอา
เอาอีกอันหนึ่ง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 
พอ ถ้าไม่พอเดี๋ยวแกงกับไอ้นั่น
เดี๋ยวต้องมีคลิปเดี๋ยวต้องมีคลิปไอ้นั่นละยาย
มะละกอค่ะ เดี๋ยวใส่มะละกอด้วย
ยายเดี๋ยวต้องมีคลิปไอ้นั่นละ แยกแยะระหว่างออดิบกับโหรา อันนี้ถ้าคนชอบชอบมากเนาะ ชอบกิน
กินสดก็อร่อยหวาน
ไหน
อืม
ไหนไหนไหนกินอย่างเงี้ยนะ
ใช่
ไหนยังไง
ก็กินใน
ไหนปอกเลยเหรอ
ปอกอย่างนี้แหละแล้วก็กินกับไอ้
อย่างเงี้ยแล้ว กินกับน้ำพริกเหรอ
น้ำพริกอะไรก็ได้
อ๋อ
แกงเผ็ดๆกินได้ทั้งนั้น
ไม่เคยกิน
อย่าแช่น้ำน้ำมันจะเข้า
เหมือนที่เอกไปกินที่ระนองป่ะ
อันนั้นไอ้
บุกป่ะอันนั้นคือบุกป่ะ
ใช่
อ๋อ อุ้ยอร่อยมากหวานเย็นเย็นคอกินกับน้ำพริกโอ้ยไประนอง
อืมคน คนทำเป็นนะนั่นน่ะถ้าทำไม่เป็นมันก็โอ้ย
โอ้ยอร่อย อร่อยมาก
พวกอีสานส่วนมากเขาจะย่างไฟนะ
ฮะย่างไฟด้วย
ใช่
ว้าหลายแบบ